สวัสดีครับ นี่กับข้าวเย็นครับ นี่ อันนี้แกงอะไร ฮะ ต้มข่าไก่
อันนี้ลูกเรามาต่อ
อันนี้ก็ แกงขี้เหล็ก อันนี้อะไร
เล็ก
เล้งเล้งเล้ง นี่ โอ้ ฝนตกครับฝนตก นี่ บรรยากาศโอ้มันอยู่เขาใหญ่ นี่ โอ้จะขายของก็ฝนตกแล้วพี่น้อง เอ้ย ตกหนักอีกแล้ว อันนี้สินค้า เมื่อ เช้าก็ไข่ของเราก็มาแล้วครับไข่ นี่นะครับสินค้าลงใหม่ๆมาอีกเยอะนะครับวันนี้ นี่ไข่ครับไข่มาแล้ว นี่ใครที่ หาไข่อยู่ก็มาเลยครับ มีเบอร์สามเบอร์สอง แล้วก็เบอร์ศูนย์ครับ จัดเต็มครับจัดเต็ม นี่ เอาลูกค้าว่าไง รออะไร <laughs> โอ้ลูกค้า นี่ อันนี้ก็ นี่กับข้าว เตรียมตักแล้วครับรอลูกค้า ฝนจะตกแดดจะออกก็ไม่เหลือนะครับกับข้าวเรา ขายได้ โอ้มันตกหนักเออ มีที่หลบฝนให้ลูกค้าด้วย ครับ ตกหนักเลยนะครับ โอ้ลืมปิดประตูเอ้ย คนมาถล่มทลายแล้วพี่น้องเอ๋ย อันนี้ นี่มีลูกค้านะครับมีลูกค้ามานั่งรอ มารอสาวนี่ <laughs> เอาเรื่องได้รอซื้อของมารอซื้อ มารอสาว เอา เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆอีก โอ้ ตอนนี้ลงของอีกเยอะเลยครับนี่ เต็มคาราเบล เออครับเดี๋ยว นี่บรรจุเต็มๆเลยเต็มร้านเยอะ นี่เปิดไฟแล้วครับ โอ้ฝนตกหนักครับพี่น้อง เฮ้ย ตกไอ้ช่วงที่ลูกค้าจะเข้าร้านพอดีเลยครับ ลูกค้าจะเข้าร้านก็ฝนก็ตก แต่ก็ไม่เป็นปัญหานะครับสำหรับร้านเรา ฝนหยุดตกเมื่อไหร่ลูกค้าเข้าทันที กับข้าวเย็นนะครับกับข้าวเย็นเราทำช่วงเย็น ส่วนกับข้าวเช้าเรารับมาจากตลาดนะครับเพราะว่าช่วงเช้า เร่งรีบนะครับทำไม่ทัน อันนี้ก็ทำแต่กับข้าวเย็น อันนี้ก็เป็นส่วน ครัวนะครับครัวที่เรา ทำกับข้าว บรรยากาศครับร่มรื่นตรงนี้ก็โล่งสบายนะครับ สะอาดสะอ้าน โอ้อันนี้ก็เติมด้วยพริกแห้ง โอ้หน้าตาน่ากินครับนี่แกงขี้เหล็ก อันนี้ใส่หมูหรือไก่เนี่ย น่าจะเป็นหมูนะครับนี่หมู บางคนก็กินไก่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเจ็บแข้งเจ็บขากันเยอะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ ร่มรื่น ตอนนี้ลูกค้าเราก็ติดฝนอยู่ยังไม่เข้า ส่วนมากก็ช่วงนี้นะครับลูกค้าจะเข้า อันนี้ก็นี่มาแล้วครับเต็มเอี้ย แน่นเหมือนเดิม วันนี้พนักงานของเราขาดไปสองคน ไปดูดซ่วม ไปหากินดูด สิ่งปฏิกูล สองคน เสียก๊อบกับเสียคริส ตอนนี้ก็ปล่อยให้แต่แม่บ้านอยู่แล้วก็ผมก็ คอยดูแลยกข้าวยกของให้นะครับเวลาเขามาสั่ง สั่งพวก ของหนักๆนี่ ผู้หญิงยกไม่ได้ผมยกนะครับเป็นคนยกให้ โอ้มีละอองนิดหนึ่ง สองสามวันนี้ก็ฝนตกหนักเลยครับ เมื่อกี้ก็ตักลูกรังให้เสียโดมครับ มาเอาหนึ่งสิบโล บอกว่าจัดหนักให้หน่อย จัดไปเต็มกล่องเลยครับ แหมเจ้านี้มาทีไรขอแต่ จัดเต็มกล่อง นี่พนักงานขายว่ายังไง <laughs> อันนี้เป็นแฟนของคนโต ของเสียก๊อฟเขา ตอนนี้ก็เตรียมรับลูกค้า โอ้แฉะเลยลืมปิดประตู ไข่ครับไข่สดๆใหม่ๆครับ นี่จะเป็นเบอร์ศูนย์ครับนี่ไซส์ใหญ่ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอาครับพี่น้อง อันนี้เบอร์ศูนย์ ลงมาอยู่ประมาณ ห้าร้อยกว่าแผงส่วนนี้เบอร์สองครับ เออไซส์ใหญ่ๆงามๆ หรือว่าท่านใดที่ อ่าอยากประหยัดนะครับอยากประหยัด เรามีไซส์เบอร์สามให้นะครับเบอร์สามเบอร์สามครับนี่ อันนี้คือไซส์ราคาต่ำต่ำสุดแล้วครับตัวนี้ นี่ราคา เบอร์สามเบอร์สอง เบอร์ศูนย์ ครับทางร้านเราเอามา สามเบอร์ นี่ สดๆใหม่ๆเลยครับจากฟาร์มเลยครับ เออเป็นไข่ที่ เราขายไม่ถึงสามวันนะครับหมด สามวันเราก็จะเอามาลงสามวันเอามาลง สามวันก็ห้าร้อยแผงห้าร้อยแผงครับ อันนี้ก็ตกเป็นเงินอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดหมื่นบาท นะครับเฉพาะไข่ ที่เราลง นะครับนี่ ก็ถือว่าเป็น ของที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับไข่ ทุกครัวเรือนนะครับจะต้องกินไข่ อาจจะเป็นอาหารหลักเลยก็ได้ ทางร้านเราก็มีนะครับมีไข่สดๆใหม่ๆครับ ส่วนราคาก็มาคุยกันได้นะครับ จะเอาราคาส่งหรือว่าจะเอาราคาปลีก ซื้อห้าแผงสิบแผงขึ้นไปเราคิดราคาส่งให้นะครับ นี่ร้านค้า นะครับที่จะมาขายต่อเอาไปขายต่อก็มารับทางเราได้ นี่ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าจะเป็น เหล้า พวกเครื่องดื่ม นี่วันนี้เราขายราคาส่งเหมือนกันครับ นี่ร้านปลีกส่ง มารับไปขายต่อได้นะครับเราคิดราคาส่งให้นะครับเพราะว่าเรารับมาจาก โรงงานโดยตรงหรือว่ายี่ปั๊ว เอาฝากฝากด้วยนะครับร้านกบคริสขายส่งครับผม สวัสดีครับ